สีฟ้าครับ และทาง BG ครับมาสีแดงเกงขาวถุงเท้าแดงครับ
ฟานฟานตรงนี้ นี่ไง
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับระยอง FC ตามหลัง BG ปทุมอยู่1-0ครับ หมดเวลาการแข่งขัน
เกมวันนี้ก็เริ่มจากการจัดตัวผู้เล่นก่อนนะครับ ก็มีการ rotation ให้โอกาสน้องๆที่ยังไม่ได้สัมผัสเกมนะครับ ได้มีโอกาสได้ลงเล่นในเกมนี้ครับ รวมถึงได้พักผู้เล่นตัวหลักไว้บ้างครับ แล้วก็ ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับก็เป็นเกมที่ โอเคอาจจะอึดอัดหน่อยครับเจ้าบ้านก็เล่นอย่างมีวินัยด้วยรวมถึงสภาพสนามที่เราไม่เคยเจอสนามแบบที่เป็นหญ้าใบใหญ่แบบนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น ที่เดียวในไทยทีหนึ่งด้วยที่เป็นหญ้าใบใหญ่แบบนี้ก็ทำให้ต้องปรับตัวกันพอสมควรครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ได้3แต้มก็พอใจกับผลการแข่งขันครับผมก็ยังโฟกัสไปทีละเกมก่อนครับแล้วก็ เช็คเรื่องสภาพร่างกายเป็นหลักครับแล้วก็พยายามจะจัดผู้เล่นที่คิดว่าสมบูรณ์ที่สุดครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยใส่วิธีการเล่นในแต่ละเกมเข้าไปครับก็เราอยากให้เขาสมบูรณ์เพราะว่าที่จริงเกมมันยังมีอีกตั้งหลังจากนี้ก็มีอีกตั้ง8เกมในไทยลีกก็พยายามที่จะให้ทุกคนได้สัมผัสผลัดเปลี่ยนกันในช่วงนี้เพราะว่าคนที่เริ่มเล่นมาติดกันประมาณช่วงเกือบ1เดือนเนี่ยเขาเริ่มล้าและอาการแต่ละคนออกแล้วแล้วก็ พยายามสับเปลี่ยนหมุนเวียนให้ได้มากที่สุดแล้วก็พยายามไม่ให้เชฟทีมเสียแล้วก็ให้ทุกคนมีความเข้าใจในแท็กติกในแต่ละเกมด้วยครับก็โอเคคนที่เป็นตัวหลักก็อาจจะ ได้เล่นในนัดที่เราคิดว่าเขาพร้อมจริงๆครับผม
ครับอยากให้โค้ชพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ
Talking about game today.
Players played very good. So we talk about before the match. Play win or lose. I don't know, but I need you play everybody low easy percent, and then players play low easy percent. So it's good for me, and then for the supporters, everybody understand that.
Yeah ก็วันนี้ ทุกคนเล่นได้ดีนะครับเพราะโค้ชจริงๆก็ บอกว่าแพ้ชนะไม่สำคัญขอให้เล่นเกิน 100% 120% นะครับทุกคนวันนี้ก็ทำได้ตามที่โค้ชขอก็น่าจะ แฟนคลับทุกคนก็คงเข้าใจครับว่าเราสู้อย่างเต็มที่แล้วนะครับ